สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปัทมาภรณ์ วรรณเพ็ง กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 โรงเรียนเดชอุดม วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ O-net ปี 53 ข้อ 29 และ 31 เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ จากโจทย์ข้อ 29 นะคะ แผนภาพต้นใบของน้ำหนักในหน่วยกรัมของไข่ไก่ 10 ฟองเป็นดังนี้ โจทย์เขาถามว่าข้อสรุปใดเป็นเท็จ เรามาดูช้อยข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ช้อยข้อที่ 1 ฐานนิยมของน้ำหนักของไข่ไก่มีเพียงค่าเดียว ข้อนี้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าฐานนิยมเท่ากับ 74 ค่ะ ช้อยข้อที่ 2 ค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานของน้ำหนักของไข่ไก่มีค่าเท่ากัน ข้อนี้ก็ถูกนะคะ เพราะว่าข้อนี้เขาถามหาค่าเฉลี่ยและมัธยฐาน สูตรในการหาค่าเฉลี่ยก็จะเป็น x bar เท่ากับซิกมา xi ส่วน n ก็จะได้ซิกมา xi เท่ากับ 695 ส่วน 10 695 มาจาก 57 บวก 58 บวก 67 บวก 68 บวก 69 บวก 70 บวก 74 บวก 74 บวก 77 แล้วก็บวก 81 ค่ะ ก็จะได้ x bar เท่ากับ 69.5 หามัธยฐานได้จากสูตร position me เท่ากับ n บวก1ส่วน2ก็จะได้ 10 บวก1ส่วน2ก็จะได้เท่ากับ 11 ส่วน2และก็จะได้ตำแหน่งของ me เท่ากับ 5.5 หา me ได้จากตำแหน่งที่ 5.5 ก็คือ x 5และ x 6ก็จะเป็น me เท่ากับ x 5บวก x 6ส่วน2ตำแหน่งที่ x 5ก็คือ 69 นะคะ ตำแหน่งที่ x 6ก็คือ 70 ก็จะเป็น 69 บวก 70 ส่วน 2 ก็จะได้เท่ากับ 139 ส่วน 2 ก็จะได้ me เท่ากับ 69.5 ดังนั้นข้อที่ 2 จึงถูกค่ะ ข้อที่ 3 มีไข่ไก่ 5 ฟองที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 70 ข้อนี้ก็ถูกนะคะ เพราะว่าไข่ไก่ที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 70 ก็จะมี 57 58 67 68 และก็ 69 ค่ะ ข้อที่ 4 ไข่ไก่ที่มีน้ำหนักสูงกว่าฐานนิยมมีจำนวนมากกว่าไข่ไก่ที่มีน้ำหนักเท่ากับฐานนิยม ข้อนี้ผิดค่ะ เพราะว่าไข่ไก่ที่มีน้ำหนักสูงกว่าฐานนิยม มีจำนวนเท่ากับไข่ไก่ที่มีน้ำหนักเท่ากับฐานนิยมค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 4 ค่ะ จากโจทย์ข้อ 31 นะคะ ข้อมูลต่อไปนี้แสดงน้ำหนักในหน่วยกิโลกรัมของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง เขาให้ข้อมูลมาก็คือ 41 88 46 42 43 49 44 45 43 95 47 และ 48 ซึ่งข้อมูลชุดนี้ยังไม่ได้เรียงมาให้นะคะ โจทย์เขาถามว่าค่ากลางในข้อมูลเป็นค่าที่เหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ คืออะไรคะ เราก็จะมาเรียงข้อมูลใหม่ก็จะได้ 41 42 43 43 44 45 46 47 48 49 แล้วก็ 88 แล้วก็ 95 ค่ะ ค่ากลางที่เหมาะสมจะเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้คือค่ามัธยฐานนะคะ เพราะว่าสังเกตได้จาก จะเห็นได้ว่า ข้อมูลส่วนมากอยู่ในระหว่าง 40 ถึง 50 แต่มี 88 และ 95 เป็นค่าที่สูงต่างจากข้อมูลอื่น ๆ และค่ามัธยฐานเป็นค่าที่เหมาะสมที่จะนำมาใช้เป็นค่ากลางของข้อมูล เมื่อข้อมูลนั้น ๆ เป็นค่าใดค่าหนึ่งหรือหลาย ๆ ค่า ซึ่งสูงหรือต่ำกว่าค่าอื่นมาก ๆ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 1 ค่ะ